ทำไมตัวเธอถึงดูสะอาดสะอ้านได้ถึงเพียงนี้ล่ะวันเนี้ย
ก็เพราะว่าฉันไม่ได้อาบน้ำมายังไงล่ะ
เอ้า มีหน้าล่ะเธอดูสะอาด
เรากำลังไปที่ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตค่ะคุณโอริโอ เลิศอีลาดอีลาดอีลาดอีภูเขามึงอีลาดอยู่ภายใต้คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนที่เรารักมากจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราสองคนได้เจอกัน ฉันจะเมาเธอฉันจะเมาว่าอีโอมีรักแท้ด้วยเว้ยอีโอนะคะมีรักแท้กับคนชื่ออะไรให้ทาย
ถึงแม้จะไม่ได้เรียนต่างคณะ ก็คือโดนเทไปตามระเบียบ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้อยู่กับอาเธอร์ที่ช่องคุณเก้งนะคะเราอยู่กันที่สถานีปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งโดยที่ตอนนี้นะคะเธอก็มีของเยอะมากแล้วก็รอเยโอริโออยู่ นี่คือของของเธอเอง แล้วมาดูกันว่าวันนี้เราจะไปไหนนะคะมันมาแล้วนะคะอีนางเจ้าปัญหา ดูมันแต่งตัวสิคะ ความวุ่นวายเท่ากับ10นะคะสำหรับยายนี่ มีอะไรอยากจะกล่าวก่อนที่จะโดนด่าไหมฮะ
ไม่มีค่ะด่ามาเลยค่ะวันนี้ฉันยอมเป็นเหยื่อ อยากด่าอะไรก็ด่ามาเลย ด่ามาด่ากลับเอาแล้วเธอบอกว่ายอมทุกอย่าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือช่อง
คุณเก้ง
วันนี้คุณเก้งไปไหนคะอาเธอร์
ไม่ทราบข่าว
งั้นเดี๋ยวกูปล่อยมึงหย่อนลงตรงนี้เลยค่ะมึงจะได้ไม่ทราบของจริงว่ามึงจะกลับบ้านยังไงดี
รอเล่น ก็วันนี้เรากำลังไปที่ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตค่ะคุณโอริโอ
เย้สรุปขับไปถึงเป็นธรรมศาสตร์ลำปางค่ะ
อีดอกลงไปแล้วคือไม่คุ้นตาเลยไม่เคยเหยียบด้วยซ้ำช่วงนี้มันเป็นช่วงของการ admission แล้วมันนึกถึงบรรยากาศเก่าๆคุณโอริโอ
ที่สุดเธอใจฉันเต้นตุบๆอย่างนี้เลยอ่ะ
โอ้ยดอก วันนี้ก็เลยจะพาทุกคนนะคะไปทัวร์ธรรมศาสตร์รังสิตเหมือนกับที่เราเคยทัวร์แล้วเราก็จะเล่าให้ฟังว่าแต่ละที่เนี่ยแต่ละจุดต่างๆในมหาลัยมันเคยมีเรื่องราวอะไรของเราเกิดขึ้นบ้าง
มันมีอ่ะ ใช่ที่มันไม่ได้เกี่ยวกับการศึกษาเลย
ด้วยความที่มันกว้างใหญ่มากใช่ไหมคุณโอริโอฉันก็อยากจะรู้ว่าเธอเคยไปสำรวจทุกพื้นที่หรือยัง
ค่ะ เนี่ยไม่เคยไปทุกพื้นที่เพราะว่าเวลาเรียนอ่ะมันจะเรียนที่ตึกเดียวมันไม่ต้องเดิน move ไปเพราะฉะนั้นฉันจะไม่ค่อยดูเรื่องราวแบบไปตามสถานที่ต่างๆมากมายอะไรอย่างนี้
แต่ฉันจำได้ว่าเธอก็ไปเจอคนหลายตึกอยู่นะ
ฉันเจอแค่ห้องน้ำเท่านั้นแหละเธอเอา
ไม่หมายถึงว่าก็ไปเข้าห้องน้ำทั่วไปใช่ไหม
ใช่แล้วทำไมไม่เข้าห้องน้ำตึกตัวเองวะ
เอา
งง
โป๊ะสุดๆมึงตกใจได้โป๊ะสุดๆ
ทำไมตัวเธอถึงดูสะอาดสะอ้านได้ถึงเพียงนี้ล่ะวันเนี้ย
ก็เพราะว่าฉันไม่ได้อาบน้ำมายังไงล่ะ
เอา มีหน้าล่ะเธอดูสะอาดกว่าตอนอาบน้ำอีกนะ
กูอาบค่ะอาบน้ำมาค่ะและฉันจะบอกเลยนะว่าวันนี้ฉันไม่ได้อาบน้ำแบบปกติ
อ๋อ ตีลังกาอาบน้ำเหรอ งง
ฉันพูดไปได้ยังไงวะอีดอกว่าไม่ได้อาบน้ำปกติคืออะไรวะไม่ก็วันนี้ฉันใช้
แล้วแบบปกติ
product ใหม่เธอ อย่าบอกนะว่าเรามี
พ่อขา
แม่ค้าอีกแล้วเหรอลูกค้าหรือเปล่า
แรงมากเย้
เพราะว่าฉันใช้นี้ยังไงล่ะ นี่ค่ะ Meech Skin Miracle Body Wash ค่ะ
มันดียังไงหรือเพื่อน
Meech Skin Miracle Body Wash คือสบู่เหลวที่ใช้ในการชำระล้างร่างกายและสะอาดหมดจดนะคะ แล้วก็ยังให้ความชุ่มชื้นกับผิวด้วยทำให้เราเนี่ยกล้าที่จะเผยผิวนุ่มน่าสัมผัสกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ และมันมีกลิ่นหอมอ่อนๆ แล้วก็มีฟองกำลังดีนะคะ โดยที่มันประกอบไปด้วยสารสกัดธรรมชาติอย่างเช่นกิก้าไวนะคะ สารสกัดจากพืชพันธุ์ยุโรป 7 ชนิดนำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์ ช่วยลดเลือนจุดด่างดำผิวดูกระจ่างใส นอกจากนี้ยังใส่วิตามิน B นำเข้าจากอินเดียช่วยเสริมสร้างคอลลาเจน และยังมีอะควาซิลนะคะที่นำเข้าจากฝรั่งเศสช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นไม่แห้งกร้าน นอกจากนี้ยังมี Natural HG สารสกัดจากพืช 3 ชนิดนำเข้าจากเกาหลีทำให้ผิวลื่น ผิวฟู ป้องกันการเสื่อมเสียของเซลล์ผิว แล้วพอฉันอาบเสร็จอะฉันก็ทาผิวด้วยตัวนี้ค่ะโอริโอ
เอ๊ะตัวเดิมเหรอ
ไม่ใช่ แค่หน้าตาคล้ายกัน อ่านดีๆนะคะ มันเป็นโลชั่นนะคะตัวนี้ Meech Skin Dehydrate Skin Lotion ค่ะเพื่อจะสังเกตว่าตั้งแต่ฉันกลับมาจากเกาะเต่าคือผิวฉันแห้งมาก
ใช
แบ่บกร้านแดดมาก แต่ว่าเวลาทาเข้าไปอะเธอมันก็จะให้ความชุ่มชื้นที่แบบดีมากๆและคุณสมบัติหลักของมันก็คือดังนี้ค่ะ
ที่สุด
คุณฟ้าเนี่ยเขาตั้งใจออกแบบมาเพื่อคนไทยเลยนะคะ ก็คือเขาต้องการให้มันเป็นครีมทาผิวที่ไม่ทำให้รู้สึกเหนอะหนะทำให้หมดกังวลเลย เพราะว่าทาลงไปเนี่ยมันจะซึมซาบลงไปในผิวเลยค่ะ นอกจากนี้มันยังช่วยให้ผิวชุ่มชื้นกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติขั้นสุด โดยที่ส่วนผสมของเจ้าตัวเนี้ยนะคะ ก็คือจะมีสาหร่ายทะเลสีน้ำตาลจากประเทศฝรั่งเศส และมันมีเพนทาไวทินที่มีคุณสมบัติในการช่วยให้ผิวชุ่มชื้น โดยเจ้าตัวเนี้ยจะซับความชุ่มชื้นไว้ให้อยู่คงทนกับผิวนานถึง 72 ชั่วโมงเลย นอกจากนี้ยังมีวิตามิน B3 ที่ช่วยกระตุ้นการหมุนเวียนของเลือด และยังกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในผิวด้วยทำให้ผิวของเราดูสุขภาพดี และดูกระจ่างใสอีกด้วยนะคะ และยังมีโปนาเลน fruit acid AHA5 นะคะ ซึ่งมันเป็นสารสกัดจากผลไม้ ช่วยผสานพลังในการช่วยการผลักเซลล์ผิวนั่นเอง
ฉันรอหล่อนตกใจอยู่
โอ้ยฉันตกใจมาก เธอดัดฟันมาใหม่เหรอ
ใช่
<laughs> ไม่ใช่ฉันจะบอกว่า เออ วันเนี้ยเธอทาอะไรมาใหม่หรือเปล่า
มันเกิดอะไรขึ้นหรอ
ฉันรู้สึกเหมือนแบบว่าหน้าเธอมันดูแบบว่ากระจ่างใสโดยที่ไม่แต่งหน้า
มึงแน่นขนาดนี้ไม่แต่งอีกเหรอ ก็วันนี้ฉันมีเจ้านี่ละสิทุกคน Meech Skin Wonder Moisturizer ยังไงล่ะ ซึ่งฉันบอกเลยนะว่าเจ้าครีมตัวนี้สามารถใช้ทั้งก่อนแต่งหน้าแล้วก็ก่อนนอนได้ด้วยครบจบในหนึ่งกระปุกมีสารเซนซารินด้วย
ปังมาก
ซึ่งช่วยกระตุ้นการสร้าง antimicrobial เพื่อช่วยลดรอยดำด้วยเธอ เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายอย่างฉันด้วย ซึ่งฉันอะแพ้ง่ายมากใช้เจ้าตัวนี้ปุ๊บฉันชนะเลยนะ
โดยเฉพาะเรื่องของหัวใจ
ไม่ใช่ โดยเฉพาะเรื่องของการ Meech Skin Wonder Moisturizer นะคะ อันนี้บอกเลยนะคะว่าเป็นครีมบำรุงผิวที่ตอบโจทย์ทุกคนมาก เพราะว่ามันจบครบในกระปุกเดียวเลยค่ะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ วิธีใช้ก็คือเรากด 2 ปั๊มเท่านั้นค่ะ ไม่ต้องกดเยอะเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆ นวดทาน้องจนน้องซึมซับลงไปในผิว ส่วนประกอบของนางเนี่ยมีเซนซารีนที่ช่วยกระตุ้นการสร้าง antimicrobial เพื่อช่วยลดรอยดำนะคะ คนผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ สารสกัดจากมัลเบอรี่คืนความกระจ่างใสลดเลือนฝ้า กระผลัดเซลล์ผิวด้วยนะคะ แล้วก็มี strawberry extract ด้วยค่ะทุกคน อันนี้นะคะเป็นส่วนผสมที่นำเข้าจากแคนาดาเลย ช่วยในเรื่องของการชะลอวัยนะคะ โดยไม่ทำร้ายผิว และยังมีสารสกัดจากไวโรเซล่านะคะ ที่นำเข้าจากประเทศเกาหลี ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ ยาวนานได้ถึง 72 ชั่วโมงเลย เพิ่มความแข็งแรงของผิว และก็ยังมีน้ำจากผลลูกพลัมเกาหลีนะคะ อุดมไปด้วยวิตามินซีที่ช่วยทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสแบบขั้นสุดเลยล่ะทุกคน
สนใจสั่งซื้อสินค้าจาก Meech Skin Meech Skin Body Wash Meech Skin Dehydrate Skin Lotion และ Meech Skin Wonder Moisturizer ได้ที่ Facebook Meech Skin Instagram Meech_skin.official และ LINE ผ่านลิงก์ใน Description Box ได้เลยค่ะ ก็คือมีชเนี่ยคราวนี้ก็ยังเป็นเจ้าของเดิม โดยที่เขาอะคำนึงถึงความแบบว่าธรรมชาติเหมือนเดิมเลยเธอแต่รอบเนี้ยพอเป็น Meech Skin เนี่ยเขาก็ต่อยอดแบรนด์มาเป็นโลชั่น เป็นครีมทาผิว เป็นครีมอาบน้ำเขาก็ไม่ได้ทดลองกับสัตว์เลยเธอ ก็เรียกได้ว่าปังมากแล้วก็คำนึงถึงความธรรมชาติขั้นสุด
อ่า
ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อธรรมชาติ
ถูกต้องเพื่อหน้าที่ธรรมชาติ แต่มีสิ่งที่ไม่ธรรมชาติอยู่ตรงกลางหน้าเลยด้วยซ้ำ
แคมปัสเคยมาไหมคะ
เคยค่ะ
แล้วเจปาร์คล่ะคะเคยมาไหมคะ
เจปาเคยอยู่ค่ะบราวนี่ก็เคยอยู่ค่ะ
บาวนี่ แล้วฝั่งนี้ล่ะคะที่อยู่โดม
ฝั่งนี้ก็เคยอยู่ค่ะโดมเพลสงงอ่ะย้ายหอทุกปีเลยโคตรเบื่อเลยเมื่อยชิบหาย
มึง อยู่หลายที่นะ แล้วนี่ล่ะคะเมนสเตเดียมเคยอยู่ไหมคะ
เคยกินค่ะเอา
โรงหนัง JC เฉพาะสาว JC เลยนะคะ ปังมาก ซึ่งเป็นวิชาที่เรียนเท่าไหร่ก็คือหลับเท่านั้น
เท่านั้นเพราะเก้าอี้โคตรน่านอน
แล้วกูไม่เคยได้ความรู้เลยนะคะ
นะคะ ส่วนกู4 ปีมึงคิดดูดิเรียนในห้องนี้ทุกปีอ่ะ มันดีตรงที่ว่าถ้าวิชาไหนที่เรียนจริงๆจังๆอ่ะคือหลับหมดแต่ถ้าวิชาไหนที่เปิดหนังให้ดูอ่ะทุกคนก็คือจะดูหนังกันแบบสุดฤทธิ์มากเพราะว่าคือมันเป็นเก้าอี้โรงหนังเนี่ยเธอ
อืม โรงอาหาร JC นะคะจริงๆมันคือโรงอาหารวิศวะเขาเรียกคณะวารสารศาสตร์เนี่ยจะอยู่ตึกเดียวกันกับคณะศิลปกรรมศาสตร์แล้วก็มันจะใกล้กับคณะวิศวะมันก็มีความเชื่อว่าเด็ก JC เนี่ยจะได้เจอกับหนุ่มวิศวะเยอะมากนะคะแต่ถึงเวลาจริงๆอีดอกกูซ้อมเต้นอีกแล้ว
เพราะว่าเราถึงคติว่าโชว์เราต้องเลิศที่สุดคนต้องกรีดให้เยอะที่สุด
อีดอก ตึกมิสอักษร
เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ
ตึกใหม่ไงคะ Red Building
อีดอก Red Building ของจริงแต่ก่อนตรงนี้คือโล่งมากไม่มีเล่
ใช
ยเนี่ยแต่ก่อนนะฉันเนี่ยเลี้ยวมาแล้วก็จอดรถตรงนี้แล้วตรงนี้จะเป็นแบบทรายทรายหมดเลยแล้วก็มีแค่ทางตรงนี้ไปถึงตันๆแค่นี้เอง
ก็เนี่ยแหละค่ะเวลาที่เธอลาออกอะทุกอย่างก็เจริญขึ้น
ขอบคุณนะคะขอบคุณผอ.ทุกท่านจริงๆ
ใช่มันเขียนว่าป่วยแต่ดูเพื่อนกูแล้วอีดักกูว่าป่วย เลยอีลาดอีลาดอีลาดอีภูเขามึงอีลาด
อีกระเทย อีกระเท
อีบุญรอดกับอีภูเขาอีดอกเห็นใช่ไหม
ย ตามได้ปะ
มึงบังเอิญมากอะอีดอก
เฮ้ยตามล่ากระเทยภูเขา Channel
ไม่แล้วอีดอกร้อยวันพันปีไม่ได้เจอกันนานมาก
ไม่เคยเจอเสือกมาเจอที่ธรรมศาสตร์รังสิตไปไหนแล้ววะ
มันไปที่โรงอาหารแน่ๆเลยโรงอาหารเจซีแน่ๆเลย
นี่ไง
ไหนไหน
มันน่าจะลงจากมอไซค์แล้วอะ
มันน่าจะมากินข้าวแถวนี้แหละ
มันน่าจะลงจากมอไซค์คันนี้ปะ
ไม่รู้อ่ะต้องดูที่การเคลื่อนไหว
นั่นไง
นั่นไงนั่นไงใช่มันจริงด้วย
ทุกคน ซูมทุก
ใช่มันจริงด้วยใช่มันจริงด้วย กระเทย เอ้า รู้เลยเหรอว่าเป็นกระเทยอ่ะ
เจอแล้วแล้วขับตามมาทันจริงๆ
มาเจอกันตรงนี้ได้ จอดรถไหนอ่ะ
ไม่แล้วช็อตเมื่อกี้พวกมึงอะนั่งมอไซค์สวนพวกกู
ก็เมื่อกี้
กูถึงว่าที่กูบอกเมื่อกี้ฉันบอกว่าเธอเมื่อกี้มีคนจะใช่ไหมใครตะโกนเวกโวยวาย
ใครคิด ก็เมื่อกี้ว่าฉันตะโกนไปบอกว่าอีกระเท
พวกมึงเหรอ
ย
แรงมาก
Reunion นะคะแล้วเป็นวันเดียวกันบังเอิญบังเอิญ
งง จริง
งั้นวันนี้เรารับมันกลับบ้านเลยไหมโอริโอ
คิดตังค์มาด้วยละกันคนละ500
อุ้ยมันมาแล้วค่ะทุกคน
มันมาต้านเราค่ะดูดิมันกันซีนอ่ะอุตส่าห์มาทำคลิป
ไม่แล้วมัน
แถวรับงานซ้อน
น่ะ
อุตส่าห์
มันใส่เสื้อ
ใส่เสื้อผ้า โทนเดียวกันหมดเลย
กันซีนกันซีนมาก
ไม่ได้น้ำไม่ได้น้ำ
กันซีนนี่ดิ
ขอไว้
มึงแล้วเมื่อกี้ตลกมากแล้วกูบอกว่าอีรอบแถวนี้มันมีใครมากรีดไม่รู้กูแล้วกูบอกว่า
ใครคิดวะ หนูเว้ว
หรือกูหูแว่ววะ กูบอกว่ายันนี่ไม่ได้ยินอุ้ยมอมันเงียบๆเนาะแล้วก็มีคนกรี๊ด
ขอถ่ายรูปได้ไหมคะเอาไปด่า ไปโพสด่า
เป็นแบบเล่นกล้องแบบ
น้องเจซีหรอ
ถ่ายคู่ก็ได้ค่ะ
รุ่นไหนคะเนี่ย63
อย่าตัดลงด้วยนะถ่ายขนาดนี้ต้องตัดลงด้วยนะ
อุ้ยเดี๋ยวนี้เขายังมีกิจกรรมเยอะแยะอยู่ไหม
ไม่ค่อยละค่ะแบบโควิด
กิจกรรมเรียนออนไลน์
เลือก PR นะคะ
ไม่ค่ะเรียกวิโท
สวยสุด
เขาก็โตไปเป็นบล็อกเกอร์เท่านั้นแหละเนาะ
ใช่ไหม เจซีและ beauty blogger
งงที่สุด
เช็คด้วย beauty blogger
อักลี่บอก
image
ugly blogger กับ funny blogger
ยิ่งกว่า
ขอบคุณน้องมากนะคะ
ขอบคุณค่ะดีค่ะ
ดีค่ะ
ขอให้สนุกนะ
สวัสดีค่ะ
ทุกคนคะตอนนี้เธอกับโอริโอก็ถึงที่ธรรมศาสตร์แล้วและเราอยู่ภายใต้คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนที่เรารักมากที่สุดจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราสองคนได้เจอกัน
ที่ทำให้เราได้เกลียดกัน
ได้ด่ากันในวันนั้นนะอุ้ยมันใหญ่โตขึ้นมาก
ใช่มันตีตรงนี้ออกไปไง ก่อนหน่อยต้องมาไหม ทุกคนคะยังมีวิกที่พวกเราใส่ตอน54
โอ้ย
ไม่ใช่ใช่หรอ
ปี 54
กระโปรงตอนตีฉัน อีของเวียน
อันนี้พี่มดหรือเปล่าคะอุ้ยพี่มดจะจำหนูได้ไหม
จำได้สิฉันตามเธออยู่
อ่ะ ว้าย
ตามก็เคยตามมาด่าด้วยนะ
ฉันตามฉันเห็นเธอ
อุ้ยจริงเหรอพี่มดเออ
อยู่ตลอด มาทำอะไรกันลูก
หนูอะครับมาเข้าห้องน้ำเฉยๆค่ะแล้วเดี๋ยวกลับบ้านเลยเอา
เอา ก็มาถ่ายคอนเทนต์ในธรรมศาสตร์เนี่ยแหละค่ะแล้วก็
คอนเทนต์อะไรกันฉันตามพวกเธออยู่จ้ะ
กะว่าถ่ายแบบ เลิศขอบคุณมากค่ะเจ้าตึกคณะของเราเนี่ยมันจะเป็นเหมือนดาวกระจายมากๆแล้วข้างๆถัดไปก็จะเป็นตึกบัญชีเอ่ยนิติเอ่ยนะคะแล้วเรากำลังเดินไปที่ตึก
ใช่
SC มึงมันไม่มีคนเลยมันห้ามเข้า
เหรอ มีหน้าล่ะคำว่าห้ามเข้า ถึงมีคนมา ก็เพราะว่าเธอหลงเชื่อคำว่าห้ามเข้าไงจริงเธอเลยไม่เคยเจอสิ่งที่น่าตื่นเต้น
ซึ่ง <laughs> วันนี้เรากล่าวว่าเราจะมาเดินตามหารักแท้วัยเด็ก
ซึ่งไม่มีแม้แต่นักศึกษาคนเดียวก็ไม่มีซึ่งในช่วงโควิดนะคะทุกคนก็บอกเลยว่ามันเงียบมากทำเป็น location หนังผีได้เลย
ได้เลยนี่นะคะก็คือรูปปั้นของคุณ ไม่ใช่
เอา
<laughs> ใครก็ตามที่มาที่นี่นะคะจะต้องอยากถ่ายรูปตรงนี้แต่ดิฉัน
ฮะ ซึ่งไม่ใช่กูแน่นอน
ไม่ <laughs> เรียนที่นี่มา4 ปีไม่เคยมายืนตรงนี้เลย
กูก็ไม่เคย
อันนี้ก็คืออาจารย์ป่วยอึ้งภากรนะคะ
อันนี้อาจารย์ป่วยปีแปดกอค่ะทุกคนตอนเราเข้ามาปีหนึ่งใช่ไหมเราก็ต้องมายืนตรงนี้จ้ะแล้วก็พี่ๆก็จะมายืนตรงนี้ค่ะทุกคนค่ะน้องคะ ทำไมไม่รักพี่เหรอไม่อยากรู้จักพี่เหรอคะทำไมไม่ตามเพื่อนๆมา
ในใจพวกกูก็คือ
พูดให้มันจบๆเดี๋ยวมึงก็เหนื่อยเอง
ว่ากันโซตัสเนี่ยจบมาก็จะรักเพื่อนมากขึ้นอีดอกกูเห็นเพื่อนเกลียดกันทุกคนเลยเอา <laughs> ยกเว้นเราสองคนเนาะโอริโอเนาะ
ที่เกลียดกัน
อีอะ รอข้ามตามจังหวะสัญญาณไฟคนข้ามถนน
แล้วเป็นจังหวะสามช่าทุกคนแต่
แต่
อันนี้ก็คือเหมือนเป็นไอ้นี่ป่ะยิมสี่
ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
อันนี้คือโรงยิมฉันจำไม่ได้ยิม3ยิม4หรือยิมใดๆซึ่งแต่ก่อนหน้านี้ไม่มีเลยอ่ะตอนนี้ก็คือมีเครื่องเล่นนะคะแต่ตอนนั้นฉันเรียนอ่ะมันมีปีนผาแล้วอันนี้แหละ
อุ้ยมีเครื่องเล่นเยอะมากโอริโอ ใช่ เราโหนบาร์กันไหม
ก็ได้แล้วทุกคนดูอากาศดิแล้วตอนนี้ตอนบ่ายโมงอ่ะแล้วมึงดูคอกูดิกูถึงขั้นถือทิชชู่พกอ่ะกูไม่ไหวแล้วอ่ะทุกคนทำไมกูต้องมาทำอะไรแบบนี้อ่ะทุกคน
โคตรจะเอือด เธอคะขนาดอากาศเอือดอย่างเงี้ยผิวยังไม่เอือดเลยเนาะ
หรอ
โคตรเอือด
มึงดูผิวหน้ากูดิยังไม่เอือดเหรอ
ไม่มันเอือดเหงื่อไงแต่ว่าหมายถึงว่าแบบมันยังชุ่มชื้นอยู่เลยลองจับผิวฉันดิ
อ๋อ
ลื่นเห็นไหม
ลื่นมากเลย
นุ่มลื่นชุ่มชื้น
ใช่ เราก็ควรที่จะมี Product ติดตัวเอาไว้นะคะผิวแห้งปุ๊บเหยาะกันเลยค่ะบอกเลยไม่เหนียวเหนอะหนะเลยฝากด้วยนะคะ Meech Skin นะคะ Dehydrate Lotion นะคะ
ใช่ค่ะปังมาก
หรือมันจะมานั่งกับกู
อาจารย์สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พาเพื่อนหนูไปอยู่ด้วยนะคะ
หนูขออยู่รายการตีสิบด้วยได้ไหม มึงแล้วเหมือนมาก
มึงเคยเป็นปะเนี่ย เอานะคะปกติเราก็จะแบบมานั่งรอรถอะไรอย่างเงี้ยแบบเพื่อที่จะนั่งไปตลาดอินเตอร์โซนหรืออะไรต่างๆอ่ะแต่เยโอเนี่ยจะเป็นอีกแบบหาเพื่อนก่อนอันดับแรกมีใครกลับหอบ้างอ่ะมีใครขับรถ
อยู่ใต้คณะบางทีเราเรียนจบบ่าย 3เนาะทำไมอีโอไม่กลับสักทีรอ5 โมงอ๋อรอเพื่อนเรียนเสร็จแล้วก็มีใครกลับหอบ้างยกมือเออกูกลับด้วย <laughs> มันสบายแล้วมันง่ายกว่าเธอ
ใช่คือเพื่อนบางคนมันขับรถเนี่ยมันก็มันก็สบายๆเนาะ
ใช่สมัยก่อนเพื่อนๆมันขับรถกันเรามันไม่ขับรถอะนั่งมอไซค์วันไหนนั่งแท็กซี่คือจะต้องแบบสวยมากเพื่อเข้าคณะอยาก
วันไหนนั่งแท็กซี่อะคือวันที่ทำผมทำอะไรอย่างดีแต่งหน้าอย่างดีฉันเนี่ยรู้จักเพื่อนต่างคณะเยอะมากฉันก็เลยจะเหมือนแบบว่ามีเพื่อนอยู่ตรงหอนู้นหอนี้หอนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แต่ว่าฉันก็มีเพื่อนหอนู้นหอนี้หอนั้นนะ
<laughs> อีโอฉันจะเมาเธอฉันจะเมาว่าอีโอมันมีรักแท้ด้วยเว้ยอีโอนะคะมีรักแท้กับคนชื่ออะไรให้ทายเธอทายถูกค่ะพอรักแท้ของอีโอชื่อเอิร์ธอีกแล้ว
ถึงแม้จะไม่ได้เรียนต่างคณะ อีกแล้วอะมือคือชีวิตเนี้ยกูมีคนชื่อเอิร์ธเข้ามาในชีวิตประมาณแบบ 5-6 คนอะ
แล้วคนเนี้ยเขาเป็น feel เหมือนแบบว่านักกีฬาวอลเลย์บอลเว้ยไม่รู้ว่าของมหาลัยหรือเปล่าไม่แน่ใจจำไม่ได้เสร็จแล้วทีนี้เยโอนะนางก็ชอบเขามากพอตอนเย็นค่ะปกติอีโอมันจะเป็นคนไม่ค่อยเดินตลาดไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะกลับหอไปแต่รอบเนี้ยอีโอถึงขนาดไปแบบไปนั่งรอเขาดูวอลเลย์อยากจะเป็นเจ้าหญิงตัวน้อยแล้วมันก็มางื้อให้ฉันฟังอ่ะเธอฉันก็แบบอีโอใจเย็นๆเนาะ
อ๋อเออใช่ เธอมันตี 1อะเนาะเราก็คิดว่าอันเนี้ยคือความรักละ
เออ
อันเนี้ยคือใช่ละนึกออกไหมสุดท้ายก็คือโดนเทไปตามระเบียบสุดท้ายก็คือโดนเทไปตามระเบียบเธอแต่ว่าก่อนโดนเทอ่ะก็โดนกินก่อน
เออ เออ
สีม่วง
ขึ้นไปเลย
เสียตังค์ไหมคะไม่เสีย เดี๋ยวนี้รถทุกคันมีแอร์หมดแล้วไม่มีรถแบบสมัยเราแล้วที่
ฉันก็มีเรื่องเล่าค่ะเธอตอนนั้นฉันก็คุยกับพี่คนหนึ่งอยู่คนนี้อาจจะเป็นพี่รักแท้ของฉันเลยก็ได้เขาก็นัดฉันไปกินข้าวอาหารญี่ปุ่นแต่ว่าวันก่อนหน้าฉันก็แบบว่าต้องการมากแล้วฉันก็ on app แล้วเขาก็บอกว่าเขาว่าอยู่ที่นี่อยู่ตึกแถวเนี้ยมาหาไหมฉันก็ก็มาก็ได้มาลองแล้วฉันไม่เคยมาที่นี่เลยคือเหมือนมันค่อนข้างจะถือว่าไกลถ้าเทียบกับทางออกเชียงราก
เป็น ก็มาสิ ส่วน
ค่ะทุกคนเรื่องเริ่มเข้มข้นแล้วแต่เดี๋ยวเก็บไว้เล่าให้ฟังในไลฟ์แล้วกันนะคะ อุ๊ยขอโทษนะคะมาคนเดียวเหรอคะ
มากับมึงไอ้อีดอก
ทำไมปากมึงเหี้ยอย่างเงี้ยอีดอก
โอ๊ย เสื้อฉันเป็นอะไรไหมทุกคนไม่ห่วงฟันมันด้วยซ้ำนี่เนาะแล้วไปหาหมอฟันหรือยังที่เสียวฟันนะ
ยัง
ค่ะ
เธอตรงเนี้ยมันสมกับที่เป็นชื่อทิวสนจริงๆเพราะว่าตอนนี้เรานั่งอยู่ใต้ต้นตาลค่ะเอา
จริงๆ เอา
เป็นไงคะวันนี้มาธรรมศาสตร์ครึ่งวันเช้าก็คือสนุกมาก
มีความสุขมันเป็นที่ที่เราคุ้นเคยมาก่อนเมื่อ 10 ปีที่แล้วพอเราได้กลับมามันก็เหมือนแบบไม่ต้องรื้อฟื้นอะไรเยอะก็พอจะรู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ท่าน่ารู้สึกเหมือนแบบครั้งแรกที่มากับพ่อแม่ในตอนนั้นเลยอะที่แบบมานั่งขับรถวนเวียนแล้วพ่อแม่ก็คือตื่นเต้นมากว่าลูกสาวเข้าธรรมศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยแต่พอได้อยู่จริงปุ๊บ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> หล่อเล่น มันก็ด
มีคีวามสุข
มันก็ถือว่าเป็นที่เรียนที่ดีที่หนึ่งเลยเนาะ ก็วันนี้เราก็พาทุกคนไปดูสถานที่ต่างๆ รอบมอเนาะ แล้วก็มาจบที่นี่ที่ทิวสนโดม ก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วที่เนี่ยเขาก็
ใช่
open กับทุกคนเลยแบบใครจะเข้ามาก็ได้ เพราะว่าด้วยความที่คอนเซ็ปต์ของธรรมศาสตร์อะมันก็จะเป็นเรื่องของการแบบธรรมศาสตร์เป็นพื้นที่ของประชาชนอยู่แล้ว
เรารักธรรมศาสตร์เพราะธรรมศาสตร์สอนให้เรารักประชาชน
ใช่ ก็สุดท้ายเนี้ยก็อยากจะขอขอบคุณ Meech Skin เนาะที่อุตส่าห์เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราในคลิปนี้นะคะทำให้เราเนี่ยผิวไม่เอือดเลย
ใช่ ค่ะแล้วก็ถ้าไม่มี Meech Skin นะคะก็คงไม่ได้นำพาพวกเรามาถึงธรรมศาสตร์ได้นะคะ
ใช่ เฉลยมาได้
เอ๊ะแล้ว Meech Skin ก็คือไม่ได้ให้รถเรามาด้วยซ้ำ เราก็ขับรถมานี่นานะคะไม่ใช่คือสิ่งที่จะสื่อเนี่ยก็คือไม่ว่าสภาพอากาศจะเอือดแค่ไหนจะร้อนจะอะไรแค่ไหนเนี่ยแต่การทาผิวของเราให้ผิวชุ่มชื้นเนี่ยมันไม่ทำให้เราเหนอะหนะเลยนะคะไม่เป็นอุปสรรค่เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าลืมที่จะดูแลบำรุงทั้งขั้นตอนการอาบน้ำนะคะ
<laughs> ใช ใช่ค่ะแล้วก็การชโลมผิวด้วยทั้งผิวหน้าและผิวกายเลยนะคะดูแลให้ดีนะคะเวลาที่เราดูแลตัวเองดีเนี่ยก็จะมีคนดีๆเข้ามาดูแล
ถูกต้องค่ะ แล้ว ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะคุณโอริโอค่ะมี SMS เข้ามาจากทางบ้านค่ะเขาบอกว่าเนี่ย
ค่ะ บ้านใครอยู่ข้างบนขนาดนั้นวะ บ้านใครอยู่บนต้นสนวะ
ก็คือ Meech Skin เนี่ยเขามีกิจกรรมให้กับผู้ชมของคุณเก้งด้วยนะคะในวันนี้เนาะคือเขาจะแจกของรางวัลนะคะทุกคนเพียงแค่แชร์คลิปนี้ที่อยู่ใน Facebook ของคุณเก้งนะคะไปที่ Facebook ของคุณและเปิดสาธารณะนะคะแล้วก็เล่าว่าปัญหาผิวของคุณคืออะไรและ Meech Skin เนี่ยจะช่วยคุณได้อย่างไรนะคะและคำตอบที่ถูกใจลูกค้าของเรามากที่สุดเนี่ยก็จะได้รับไปเลยนะคะเซต Meech Skin นะคะแล้วก็จะประกาศรางวัลวันที่ 26 เมษายนในคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ค่ะ
อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะทุกคน
ใช่ค่ะไม่งั้นฉันเอาเองนะคะเอา <laughs> สุดท้ายนี้นะคะคุณโอริโอข้อคิดสำหรับคลิปนี้คืออะไรดีคะ
ก็ยิ่งเรานะคะดูแลตัวเองดีเท่าไหร่
ค่ะ
ก็จะมีคนดีๆ
อยากเข้ามาดูแลเรา
อยากเข้ามาดูแลเราเท่านั้น
ใช
แล้วมึงรู้ได้ไงกูจะพูดอะไร
่
โอเคค่ะทุกคน
ถ้างั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่เร็วๆนี้ในคลิปหน้าค่ะ
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราเหมือนเดิมนะคะทุกคนบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ จะบอกว่าวางแผนการเอาของมาอย่างดีนะคะ แล้วก็ชาร์จแบตทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องใช้นะคะ ในขณะที่เยโอริโอลืมเอามาแม้กระทั่งของลูกค้าอีดอกโอ้ย
ของที่จะต้องใช้ในการถ่ายทำ
เยโอริโอเธอจำได้ไหมที่เราทำมีชคราวก่อน
จำไม่ได้ ฉันเป็นอัลไซเมอร์
มึงต้องพูดว่าจำได้ กระดาษเขียนว่าจำได้
สนใจสั่งซื้อสินค้าจาก Meech Skin Meech Skin Body Wash Meech Skin Dehydrate Skin Lotion และ Meech Skin Wonder Moisturizer ได้ที่ Facebook Meech Skin Instagram meech_skin.official และ LINE ผ่านลิงก์ใน Description Box ได้เลยค่ะ